เรื่องที่สาม การช่วยเหลือผู้ประสบวาตภัย ด้วยในห้วงที่ผ่านมาประเทศไทยตอนบนประสบภัยพิบัติจากพายุฤดูร้อน เกิดพายุฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรง อันส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อน บ้านเมืองเกิดความเสียหายเป็นจำนวนมากนั้น ในการนี้แม่ทัพภาคที่สาม ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพภาคที่สาม ได้มอบหมายให้หน่วยทหารในพื้นที่ดำเนินการเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชน ผู้ประสบภัยพิบัติ โดยในห้วงที่ผ่านมามีการช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านเรือนผู้ประสบภัยไปแล้วกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ หลังคาเรือน ในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคเหนือที่ประสบวาตภัย รายละเอียดตามเอกสารที่แจกจ่าย